สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดีทุกๆคนจ้า มื้อนี้แม่ปอยก็สิพามากินบักเขียบ มาเก็บบักเขียบอยู่ไฮ่จ้า ไปเฮาไปหาเก็บบักเขียบมากิน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพจแม่ปอยในเด้อจ้า ให้มันได้ครบพันคนเร็วๆเนาะ ไป เดี๋ยวนำหาบักเขียบก่อนจ้า นำหาบักเขียบหน่วยใหญ่ๆ มาไฮ่จ้า มื้อนี้แม่ปอยมาไฮ่ มาหาเก็บบักเขียบอยู่ไฮ่ พุ่นน่ะพี่น้องมึงมึงมึงบักเขียบ เขียบหน่วยบักใหญ่บ่ทันแต่ว่าบ่ทันได้สุก ไปเฮาไปหาหน่วยสุกๆกิน สุกคาต้นกิน นี่จ้า พนักงานเก็บ พนักงานเก็บบักเขียบ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งหน่วยบักเขียบ หน่วยใหญ่ก็หนาแม่ปอยอีกหนึ่งหน่วยบักเขียบ <laughs> จ้า ได้บักเขียบหน่วยใหญ่ๆมาแล้วจ้าพี่น้องพุ่นน่ะ หน่วยใหญ่บ่ นะโอ้ยหน่วยใหญ่คักพี่น้องอ่ะ นี่จ้า หน่วยนี้บ่ทันได้สุก หน่วยนี้บ่ทันได้สุก พุ่นน่ะ โอ้ยหน่วยใหญ่คัก บักเขียบพันธุ์หยังหนอนนี่พันธุ์หนังบ่ นี่จ้า หน่วยนี้สุกแล้วมันแตก สิกินหน่วยนี้ล่ะบัดนี้ ไปมากิน เดี่ยมตามื้อนี้อยู่กลางแดด หนึ่งสองสามมีหนอนบ่ <laughs> บ่มีบ่มีจ้ะบ่มีหนอน ไปมากินน้ำกันบัดนี้ นี่ ฮะ อืม หวานหวาน นี่บ่แม่นบักหนังเก็บหนังนี่เก็บไฟ อืมหวาน มื้อนี้แม่ปอยมาเที่ยวไฮ่ มาเบิ่งไฮ่ วันนี้มาเก็บบักเขียบ อืม นู่นน่ะ อืม นี่ไงครับ พ่อปอยกำลังเก็บอยู่ แม่ปอยก็มีหน้าที่กิน อืมครับ อืม ครับ
เฮ็ดเด้อสิไปเฮ็ดลูกเด้อ
อันไหน
เฮ็ดได้หน่วยสิไปอยู่วัด
<laughs> มีหน่วยถุงอีกด้วยนึงว่าจงไปให้ปันปันว่าซ่าน
แม่มันห่างเลย
นี่จ้า เป็นไงพี่น้องเป็นไงเป็นไง
งามเลย
อืมครับ หวานหวานหวาน บักเขียบปลอดสารพิษเด้นี่พี่น้อง บ่ได้ใส่อันอีหยังบ่ได้ใส่สารเคมีบ่ได้หยังเบิ่งตี้หญ้าหกอึ้งตึงอยู่พุ่นน่ะ นะหญ้าหก ข้างหลังก็เป็นป่าอ้อยข้างหลัง ปลูกอยู่เถียงไว้ให้ ครับ
ว่าแล้วพี่น้องเอ้ยมาลาบักเขียบเพิ่น
<laughs> มาลักบักเขียบเพิ่นมาสั่น <laughs> เจ้าของให้เพิ่นบ่อยู่
มาลาบักเขียบเพิ่น
<laughs> เดือนละห้าร้อย หวานหวานหวานดีพี่น้อง อืม กินไปแว่งก็รุดไป
มาลาบักเขียบเพิ่นกิน นะ
อืม โอ้สุดยอดเลย ครับ ฝากติดตามช่องแม่ปอยพาเพลินในเด้อจ้า ให้มันได้หนึ่งพันซับไวๆ อืมครับ แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ จะได้บ่พลาดรับชมคลิป แล้วแม่ปอยก็มีคลิป กินคลิปเที่ยวลงเรื่อยๆแหละ เพิ่นนะโอ้พี่น้องมันแต่แซ่บอีหลีเด้เพิ่นนะมันเป็นมันมันมันเป็นอัน โอ้ยเป็นชิ้นไผชิ้นมันไหม สงสัยเพิ่นอยากกินน้ำ
บักเขียบหนังของเทียม
เนาะ อืม แล้วแบ่งแบ่งให้ปู่ให้ย่าเพิ่นก่อนเหียมือไหมปู่ย่าเอ้ยกินบักเขียบน้ำลูกน้ำหลานเด้อแซ่บแซ่บ
เทศป้ายนั่นน่ะ
เพิ่นอยากกินน้ำเบิ่งทรงเหียมือไหม บ่เน่าเด้พี่น้อง บ่เน่าหรอกก็บ่มีหนอนพร้อม มันแตกมันถูกแห้งหลายมันอิ่มมันอิ่มแห้งหลายมันแตก
นี่ฉันอยู่เขียบ
อืมครับ
ผมว่าแค่นี้ป่ะ
เอามาทำไมแล้วถุง
ไปถุงไผ่ก็เป็นยังไง
ใส่ถุงผ้าปากกระไดเลยถุงผ้าไปเลยเออ
ยามจะไปซักเอา
อืมใส่ถุงผ้ากล่องปากกระได
หลายอยู่มั้ย โอ้ยหลังรถ
อืม
ถุงเขามีเนาะซักเบิด
อืมครับ ครับครับ
มันหน่อยได้อยู่คน มันสิพ่อวันถุง
หืม
มันหน่อยดิ
บ่พอเฮาก็เอาไปใส่ถุงไปไว้ก่อนตัวเนาะทยอยไปเอาอู้หลายๆคักพี่น้องไม่จะหน่วยใหญ่
มันน้อยทั้งป้องกัน
แต่หน่วยดอกกองเขาว่าซั่นเด้โอ้จังใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งหน่วยนี่ติ พุ่นน่ะ สิท่อหน้าแม่ปล่อยพุ่นเด้ ใหญ่คัก พุ่น เออพุ่นน่ะ กินจนสิอิ่มแล้วบ่ทันได้หมดพอหน่วยอยู่พุ่นน่ะ อืม ครับ มีหยังก็แซ่บ
โอ้ยล้วนถึง
พามาเบิ่งอ้อย มื้อนี้วันหยุด วันหยุดแม่ปอยก็เลยมาเบิ่งอั่นมาเบิ่งอ้อย อยู่ไร่ก็เลยพอดีถือโอกาสมาเก็บบักเขียบ อืม มันทันได้สุกคักหรอกมันอิ่มมันอั่น หน่วยใหญ่แรงๆ กินก็กินอยู่ใต้ นี่ล่ะจ้ะ ใต้ต้นมะเขียบเนี่ยร่มมะเขียบเย็นสบายอุ้ย นั่นเหี้ยอีกเหรอ อืม อืม ครับ ไป มะเขียบไปใส่ถุงมันไว้ พนักงานเก็บพนักงานสวน
คนหนึ่งบักงามคน
อืมแต่หน่วยงามๆ
คนหนึ่งงาม
เปิดถุงให้แหน่ พูนน่ะจ้ะ บักเขียบแต่หน่วยใหญ่ๆ พามาตัดบักเขียบบัดนี้จ้ะกินเสร็จแล้วกินอิ่มแล้วก็พามาตัดบักเขียบ
หน่วยนี้มันยังเนาะ
นี่จ้ะ ให้พุ่นน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเอาไปฝากลูกสาวเพิ่นพะนะพี่น้องพุ่นน่ะ
งามขนาด
หน่วยบักใหญ่โอ้ย กินก่อนบ่ได้ติซิมซิมก่อนน้องปอยปันบ่ได้ติ
มันม่วนบ่
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นสิไปฝากลูกสาวเพิ่น
มีอ้วนเนาะ
เออ โพดแห้งพุ่นน่ะ
เนียนดีสำนะ ตาที่หมกโกกเลี้ยวไป
ไป แม่ปอยสิพาไปชมบรรยากาศรอบๆของไร่อ้อยอ้อยงาม อ้อยงามแห้ง <laughs> นี่จ้ะ ไป นี่จ้ะชมบรรยากาศรอบๆมื้อนี้พามาเที่ยวไร่ก็สิพามากินบักเขียบอยู่ป่าบักเขียบ อยู่ไร่จ้ะรอบๆไร่แม่ปอย ไร่มันไร่เอ้ยบ่แม่น เห็นเห็นต้นมัน แนมไปเห็นต้นมัน มีอยู่นี่นำเพิ่นต้นเดียว <laughs> นี่รอบๆป่าอ้อยไร่อ้อยเนาะนี่จ้ะ ผู้ใดอยากได้พันธุ์อ้อยขอนแก่นสามแม่ปอยก็มีขายเด้ ติดต่อติดต่อทางแฟนเพจ บ้านปอยปันอาหารอร่อยตามฤดูอันเขามาได้จ้ะอร่อยบอกต่อนะจ๊ะ จ้ะ พันธุ์ขอนแก่นสาม พันธุ์สุพรรณห้าศูนย์ก็มีอ้อยหีบน้ำพันธุ์อันดำซ้ายน้ำผึ้งก็มี ถ้าผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาได้ทางแฟนเพจบ้านปอยปันอาหารตามฤดูอร่อยบอกต่อจ้ะ ไป ไปเอาไปเมียนไว้ เอาไปเก็บไว้รถ จ้ะ ว้าวหน่วยบักใหญ่เพิ่นแพงหลายเพิ่นว่าเพิ่นไปไว้ลูกสาวเพิ่นกินพะนา แม่ปอยสิกินเพิ่นก็บ่ให้กินนะ แม่ปอยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะจ้ะเดี๋ยวคลิปหน้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะกดติดตาม เดี๋ยวแม่ปอยสิพาไปกินไปเที่ยวไปหารอทางใด จ้ะบ๊ายบาย